เนี่ยโอ้เลยสั้นๆแต่ว่าไปตัดต่อนะ จ้า นี่นะคะ วันนี้แพรก็มีโอกาสได้มาเปลี่ยนป้ายแดงให้คุณบุ๋มคันนี้เลยนะคะน้องสวิฟนะคะ จี แอล นั่นเองสีเทาแบบนี้โอ้ถ้าใครได้ดูรีวิวก่อนหน้านี้นะคือคุณบุ๋มเนี่ย มาออกรถแล้วก็คือเราเมาโมยกันวันรับรถสุดแพรเคยบอกว่าเดี๋ยวจะมารีวิวจากผู้ใช้งานจริงๆซึ่งวันนี้คุณบุ๋มก็มาเปลี่ยนป้ายขาวก็เลยจะมาสัมภาษณ์ให้แบบว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ต่างๆดูว่าจริงไม่จริงยังไงเดี๋ยวมาสัมภาษณ์แบบสดๆเรียวๆกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาค่ะนี่ตามนี่ตามลูกค้าเลยนะ สวัสดีค่ะคุณบุ๋มโอ้โห
โอ้ เสียงเสียงแบบเสียงมาก่อนตัวมาก
เป็นไง เสียงมาก่อนตัวเลยโชว์เลยค่ะอันนี้คือเป็นไงคะ
เรียวมากค่ะ
เรียวมากจริงๆมานี่เลยค่ะนี่ค่ะเปลี่ยนป้ายขาวเรียบร้อยแล้วนะอ่ะคุณผู้ชม
เออกลับแล้วค่ะ โอ้แต่มันก็ไม่สวยเหมือนป้ายแดงเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวสวยเหมือนกันเนาะอ่ะคุณผู้ชมด้านนี้
ค่ะ
ที่เราเคยเมามอยตอนมารับรถคุณบุ๋มจำได้ไหมเราดีดาคลิปเราก็คือกรี๊ดกราดกันสุดเนี่ย
ตอนนั้นกินอิ่มนอนเต็มแต่วันนี้หิวข้าวมาก <laughs> มันก็เดี๋ยวจะลดไปนิดนึงแต่ก็ยังเออก็ยังมีหน่อยนึงเออ
โอเค ไป หิวข้าว energy ก็เลยหมดใช่ไหม แต่อย่าแผ่วนะ ไม่ได้จะห้ามแผ่วห้ามแผ่วนะคุณบุ๋ม อ๋อวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเปลี่ยนป้ายขาวอ่ะมารีวิวจากการที่ขับจริงๆว่ายังไง
ค่ะ เฮ้ยมันประหยัดนะ
หืม
ใช่ไปพัทยาเติมเต็มถังแล้วก็ ขับเที่ยวในเมืองนานาต่างๆหมดแล้วก็ขับกลับกรุงเทพด้วยหมดไปแบบว่าต่ำกว่าครึ่งถังขีดเดียวอ่ะเออประหยัดมากใช่แล้วก็ขับดีใครบอกไม่ดีเถียงขาดใจจริงๆเออ
อืม ก็คือประหยัดมาก ขับ เออขับที่หมูตีนะตีเลยนะคะคือใช้งานจริงๆเนาะ
จริงจริงมันดีจริงๆใช่
อันดับแรกก็คือตอนมารับรถเนี่ยจำได้คุณบอกขับรถไม่แข็งใช่ไหมตอน
โอ้ตอนนี้จ้า
อ้าไปเลยจ้าใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเขาค้อแล้วจ้า
โอ้ มีทริปนะมีวางแผนทริปเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โห่บอกเลยว่า
<laughs> อ่า ใช
ไม่คือฝึกแบบประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งเริ่มคล่อง
สักสองอาทิตย์อ่ะอ่ะเอาแบบคล่องๆเลยสองอาทิตย์
เอาตอนนี้เป็นไงไม่กลัวเลยจ้า
ตอนนี้ไม่กลัวไปหมดเลยที่จอดยากแค่ไหนฉันก็ไม่กลัว
เออทวด อ๋อไม่หวั่นเลยนะคะทุกมุมไปไปได้หมดเนาะโอเค่ตอนนี้คือแบบว่าสัมภาษณ์ลูกค้าจริงๆการใช้งานเนาะคุณบุ๋มใช้มากี่เดือนแล้วนะ
อ๋อ ฉันไปหมดใช มันดีมันดี อ่าห้าได้ไหมอ่ะสี่ห้าเดือนมั้งเออประมาณนั้น
สี่ห้าเดือนเนาะ ก็คือใช้แบบใช้มาตั้งแต่วันที่รับรถไปมีปัญหาอะไรแบบเฮ้ยมันจุกจิกอะไรไหมหรือว่าไม่
ไม่มีเลยอันนี้ไม่ได้ยอนะคะมันไม่มีเลยจริงๆ
ไม่มี ไม่ได้ยอนะคะ ไม่
มันดีจริงๆมันดีจริงๆใช่ใช่
มันดีจริงๆนะ ทีมเนี้ยคือบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าสนใจเยอะมากบอกแคปรูปคลิปคุณบุ๋มมาบอกว่าโอ้อยากแต่งแบบนี้ก็คือเห็นไปในขับด้วยนะนี่
เอาเหรอจริงเหรอ
เห็นในขับด้วยนะ
อ๋อเหรอ เอาไปส่องไปส่องหน่อย
ไม่อยากจะเมาไม่อยากจะเมานี่แอบดูอยู่ไปแอบกดบ้างเอ้ยคุณบุ๋มมันรถฉันนี่เนอะ
เอ้ย
นี่ก็มาเมานี่เนาะก็แนะนำไหมคนที่กำลังแบบเอ้ยคิดว่าแบบเฮ้ยสวิฟมันต้องก้องกันแต่ว่ามันแบบลังเลอะไรเงี้ยว่ามีปัญหาจุกจิก
แอบไปส่องแอบไปส่องเออ อ่าถ้าลังเลอยู่คือแบบอ่ะก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่าบอกเลยว่าอันเนี้ยถ้าแต่ถ้ามีอยู่ใน
อือฮึ
choice อ่ะขออันนี้แบบเป็นตัวเลือก อันดับต้นๆใช่เพราะว่ามันมันคุ้มมันประหยัดมันมันดีอ่ะ
ต้นต้น มันดีใช่มันดี
โอ้ไม่รู้จะเอาคำไหนแบบ
ไม่สิตรงนี้มันดี
มันดีอะค่ะ
อ้าวเอาไงมันดี ฟังจะเสียลูกค้าคือมันดีอันนี้ลูกค้าที่ตัดสินใจอยู่ลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลแล้วต้องละต้อง
มันดีอ่ะเออ
มันดีค่ะ นี่ยังไม่กินข้าวนะจ๊ะ energy ก็คือไม่แผ่วทุกรอบตั้งแต่วันรับรถยายจะเปลี่ยนป้าย
เออ โอ้แต่วันนั้นจำได้ดีดามากอะไรก่อน
โอ้วันนั้นเช้าไงเช้าเช้าเราก็จะเอ้ยมาเบิกบานมันรับรถด้วยอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวนี้ก็คือเปลี่ยนนาตรวจตรวจเอ่อตรวจเช็ครถเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าเช้าไงเออ จดใช่ค่ะเรียบร้อยแล้ว
โอเคก็มาเช็คระยะเรื่อยๆถูกตาม
ตตามค่ะอันรอบนี้มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารถไปต่างจังหวัดก็เลยเอามาก่อนจะได้สบายใจ
ตามเราก็ไม่มีปัญหา อ๋อเห็นไหมคะคือคุณบุ๋มเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะแล้วก็วางแผนดีมากอันนี้ไม่ได้ยอลูกค้านะคือลูกค้าจะคิดทำไม ก็คือเห็นไหมเขาจะ
พี่ก็ขำใหญ่เลยบอก
คือ บอกเลยนะว่าเฮฮา
อันนี้คือยังไม่ได้กินข้าวนะคะถ้ากินข้าวเนี่ย
ถ้ากินข้าวบอกเลยนะ มันจะแบบเฮ้ยกลางวันนึกว่ามีเรื่องทะเลาะอะไรกันไม่ใช่นะคะคือลูกค้าจะไปต่างจังหวัดก็เลยเอารถเข้ามาเช็คระยะต่างๆเพื่อความพร้อมเนาะเป็นสาวสวยๆอย่างเราต้องเตรียมพร้อมเห็นไหมเป็นการวางแผนที่ดีเลือกรถที่ดีการคุ้มค่าประหยัดวางแผนต่างๆโอเลิศ
ใช่ อื มใช่ อืม เจอเซลล์ที่ดี
อ้าวอันนั้นมันก็ร้อยเต็มร้อยก็ใช่นะ
ตั้นไง
เหมามอยสุดเออโอเค
โอเค
วันนี้อยากให้คุณไปกลับบ้านไปทานข้าวก่อนนะเพราะมาแต่เช้าแล้วทุกอย่างเรียบร้อยนะคะทางเราใช้หมดแล้วดูแลป้ายดงป้ายนี่ล็อกเองใช่ไหมคะเนี่ยอันเนี้ย
ได้ค่ะใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่า อ่า เลือกเองเลือกเอง
ล็อกเองนะคะชอบเลขนี้ ฮะอ๋อยังไม่ได้เงินค่ามัดจำไม่เอาเหรอคะ
ค่ะ เอาเอาค่ะลืม
อ๋อโอเค อ่ะก็เมา
ตายแล้วพูดแต่เมา
โมแต่เมาค่ามัดจำไม่ได้จะไม่เอาแล้วคือทุกคนก็คือไม่ไปเอาเงินค่ามัดจำป้ายแดงให้คุณบุ๋มนะก็คืองง
ลืมเลย โอเค อ๋อ
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปตามเอาเงินค่ามัดจำป้ายแดงคุณบุ๋มก่อนวันนี้ขอบคุณคุณบุ๋มมากๆนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณไปเขาค้อแล้วมาอีกเดี๋ยวแพรจะมาเมาส์อีกนะคะถ้าใครอยากดูแพรเมาส์คุณบุ๋มอีกอ่ะทักเม้นจะเม้นเม้นเม้นเดี๋ยวแพรจะเดี๋ยวแพรจะเมาส์คุณบุ๋มคุณบุ๋มคุณบุ๋มอีกแน่นอนนะคะโอเควันนี้ขอบคุณคุณบุ๋มมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ ได้อ่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปค่ะคุณบุ๋มเราต้องหนึ่งหนึ่งแมทค่ะโพสต์ป้ายโอเค number one ลูกค้าฉันเลิศ ขอบคุณนะคะฮะ